ใครยังไม่ได้ให้ของขวัญวันนี้ให้ได้นะครับ
เนาะ
ชีวิตเจ้าหนุ่ม สีสุชาติ มาอยู่ ตลาดวิชา ไอ้เรื่อง ความรู้เราต้องหา ต้องฟันฝ่า ฝึกฝน ทั้งทวนดาบ ก็จับตี อีกทั้ง กระบี่กระบอง ทั้งลบล่อ จอจ้อง เมื่อเรา นั้นต้องผจญ มีความรู้ รอบตัว ต้องใส่ ในหัว ในใจ มีความรู้ แล้วจะสบาย ทั้งเบื้องปลาย เบื้องต้น
เขามีพ่อ มีแม่ ตัวผมไม่แรง เห็นใคร ตัว ผมเกิดที่ไหน
แย่แล้ว
หรือเกิดตามชายถนน
น้ำขิงหน่อยไหมเพื่อน
ไม่มี
ไม่เอา
สมบัติ
แย่
พัสถาน ไม่มีบ้านจะพัก เกิดเป็นหนุ่ม มันกลุ้มหนัก ไม่เคยมีรัก สักคน ผมเกิดมา ยากจน ก็เหมือนกับคนที่กระจอกจะปลูกต้น รักก็กลัวไม่ออกกลัวไม่มีดอก มีผล จะมีบ้างไหม สาวใดรักมัน เอ็ดอยากมีเมียที่นครสวรรค์สัก3 คน
โอ้ย สามคนเลยนี่ขายังไม่ไหวเลยนะ
3 คนเลยเหรอ
แบ่งมาให้เราสักคนครึ่งก็ได้
ร่างกาย
หนูมาสร้างสรรค์ งานศิลป์ ลิเก จากถิ่นอยุธยา หวังจะสืบสาน งานของตา รถเบนซ์จึงมา ออกงอนงอน คันสีสีห้อง หัวใจ จงเปิดเอาไว้ หน่อยครั้ง ถ้าเจอเพชรรอง จงเปิดรัง หนูขอกราบ เสียก่อนฝากชื่อเพชรรองสักคนหนึ่ง
ขอบคุณครับ
เอาไว้ คิดถึง
ครับ
ก่อนนอน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขนมนะครับ อ่ะร้องก่อน ร้องก่อนเพราะ
ถ้ารักเพียงไม่มากเรื่องอย่างนี้ถ้าเรื่องแม่
โอเค
เออ
ถ้ารักบีเอ็มไม่มากเรื่องอย่างดีก็เปลืองแค่นม
เออ เริ่มช้าลงแล้ว
พอได้พอได้
ขอบคุณนะครับเจ้าของรางวัลนะครับ
ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อย
อ่ะ เดี๋ยวมาครับไปรับรางวัลก่อน
นะครับ
เมื่อคืนนี้เป็นวันเกิดน้องเอสวันนี้ใครยังไม่ได้ให้นะครับก็
ขอบคุณนะครับ
birthday ย้อนหลังได้วันเดียวเองอ่ะมานี้รับรางวัลด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเอามารับรางวัลกันก่อนครับทั้งด้าน ข้างเวทีและรางวัลออนไลน์ด้วยนะครับขอบคุณครับด้านหน้าเวที
อ่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับ
ไอ้หนูขอบคุณก็ด้วยลูกบัดดีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณรางวัลจาก
ขอบคุณนะครับ
ต่อนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณต่อนะครับ
โอ้โห
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแฟนๆด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณจ้า ขอบคุณครับ
ครับ
เอาถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอเวลาสักครู่นะครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณท่านผู้ชมที่
เฮ้ย
ครับ
หลักยังดีอยู่ ไปรางวัลก่อน
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ อ๋อเบนด้วยแล้วเบนด้วยลูก ขอบคุณนะครับก็ฝากถือโอกาสฝากงานไหว้ครูไว้เลยนะครับสำหรับงานไหว้ครูปีนี้นะครับวันที่ 11-12 กันยายนนะครับก็ 21 ปีเต็มแล้ว นะครับที่ ก่อร่างสร้างคณะกันมาเป็นทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับผู้ก่อสร้างก็พ่อครูมนรัตน์แม่ครูดวงแก้ว นะครับแม่ทัพก็ศรรามน้ำเพชรและ
ครับ
ศิลปินในทีมงานมากมายเกือบ100ชีวิตนะครับที่ ให้กำลังให้ความสุขกับสำราญกับท่านผู้ชม 21 ปี PM ครับ ปีนี้จัดกันที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับเราเคลื่อนย้ายจากวัดท่าการร้องไปที่วัดพุทธไทยสวรรค์
แล้วก็วันที่ 10ด้วยหนูวันที่10 พุทธาภิเษก
นะครับ วันที่ 10 วันที่10เป็นพิธีพุทธาภิเษกเหรียญบรมครู เหรียญบรมครูแสนล้านนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดที่บูธสีส้มได้เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นรุ่นที่3ของตระกูลศรรามน้ำเพชรเป็นรุ่นแรกที่พระเอกศรรามเป็นผู้สร้างนะครับก็มีพระเกจิอาจารย์ดังๆในประเทศไทย
ครับ
หลายท่านนะครับที่ รวมมวลสารและก็ปลูกเสกนะครับโดยเฉพาะปู่ศิลาด้วยนะครับแล้วก็พระมหาสุรศักดิ์อีกหลายท่านเลยนะครับก็ใครอยากไปร่วมบุญไปพุทธาภิเษกวันที่10วัดพุทธไทยสวรรค์ที่เดียวกันแล้วก็11ชมลิเก12ครอบครัวช่วงเช้าแล้วก็พักผ่อนกัน10กว่าคืนนะครับ แล้วก็ไปมีงานอีกทีหนึ่ง28 กันยาเริ่มลุยงานต่อยันปี68 69กันเลยนะครับก็ขอบคุณกำลังใจท่านผู้ชมแล้วก็เจ้าภาพทุกท่านด้วย นะครับ
วันที่28ไปได้นครสวรรค์ไปไม่ไกล
ไม่ไกล
ไอ้
ตรงไหน
โคราช
บิ๊กดูแลลูกหน่อย
ครับ
ลิเกที่ไหนลูกมึงออกมานั่งคันตูดอยู่ได้
โน่ไปยืนทำอะไรนั่นน่ะมันนี่ได้แล้ว
รับรางวัลเลย
พูดจะเล่นลิเกก็ต้องคอยเกาให้มันขอบคุณพี่วีนาด้วยนะครับ
อ๋อ เอ
ครับ
ขอบคุณพี่วีนา
้ย
ยืนทำอะไรลูกมานี่มา เขาขอจับมือหน่อยลูก
จับมือหน่อย
ขอจับมือหน่อยลูก ฮัลโหล มึงว่ามันคุยกับกูอยู่ปะวะ
ก็มองเด็กอยู่
ขอบคุณนะลูกนะขอบคุณนะไปลูกไป
ขอบคุณครับ
ลิเกฮูลูมันไหมดำจังเนี่ย
พกปืนด้วยเห็นไหม
โอ้พกปืนด้วยเอามายิงพองมั้ง เชิญใจเชิญใจวันนี้มาเล่นวัดบ้านมะเกลือ แม่ก็อยู่ที่นี่แหละ
แม่อยู่ที่นี่
แม่อยู่บ้านมะเกลือ
เฮ้ยจริงสิ
แต่แม่มาหาแกพูดอย่างนั้น โทรไปเมื่อ2 วันที่แล้วคิดถึงลูกเบลจะเป็นจะตาย
อ๋อ
กูเราบอกแม่รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเจอกันเมื่อวานนี้นุ่นอยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์นุ่น
ไปตลาดด้วย
น้องเบลคิดถึงจะเป็นจะตายเลยเมื่อไหร่จะมาบ้านมะเกลือลูก
อ๋อคิดถึง
บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปแล้วแม่บอกเบลมาไวๆเดี๋ยวเจอกันเมื่อเช้าก็โทรมายังเนี่ยคิดถึงจะเป็นจะตายกูบอกขอนอนพักผ่อนก่อนแม่เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันเมื่อเย็นกูโทรกลับไปหลานก็รับสาย
เป็นไง
บอกแม่สวัยมาไม่ได้
ทำไมมาไม่ได้
ตาย
ทำไมถึงตายอ่ะ
คิด ถึงกูจัดมั้ง
อ๋อจะเป็นจะตาย
จะเป็นจะตาย
ตายเลย
เราชื่ออะไรกันบ้างเรื่องนี้
สมมตินามตามท้องเรื่อง
เจ้าชื่ออะไร
นี่เราชื่อเฉลิมรัตน์
ศรี สุชาติเฉลิมรัตน์เฉลิมชัย
เฉลิมรัตน์ เฉลิมชัย ไอ้หนูชื่ออะไรลูก
เฉลิมพล
เฉลิมชัยเฉลิมพล
เฉลิมพล
กูมาละคำ
<laughs> ชีวิตฉันมาอยู่เนี่ย ตั้งแต่มาอยู่ตั้งแต่เด็กๆแม่ศรีเบญจาส่งมาร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวน ก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นเพื่อนรักกันมากมายแต่ที่อยู่กันทุกวันและขาดไม่ได้ก็คือเฉลิมรัตน์เฉลิมชัย อุควยเฉลิมพล
เฉลิม ใครอุกควย
ก็มึงนะอุควย
อุกควยและ
อุควยชื่อพ่อแม่ตั้งให้มีนามสกุลด้วย
นามสกุลอะไรวะ
อุควยละทวยละทม
แล้วถ้าเกิดกูนั่งอยู่กับไอ้นี่มันจะเป็นยังไงวะ
ไหวหรือพล
ถ้าอยู่ด้วยกันจะเป็นข่วยเฉลิมพล
ขยันถามจังเลย วันนี้ เราเรียนจบแล้ว
เออ
เราต้องล่ำลาจากกันฉันตั้งใจจะกลับบ้านไปหาแม่กับแม่น้าเป็นห่วง
ไอ้กลับบ้านเนี่ยฉันไม่ได้ว่าหรอกแต่ฉันสงสัยมาก ไอ้ดาบเล่มเนี้ยสมัยก่อนเพื่อนไม่เคยมีแต่ตอนนี้พอเรียนจบแล้วไปเอามาได้ยังไงก็ไม่รู้
ใช่พี่
ลืมบอก ไปล่ำลาพระอาจารย์เมื่อเช้านี้ก่อนจะกลับพระอาจารย์ให้ดาบเล่มนี้ติดตัวกลับบ้านเอาไว้ป้องกันตัวเอาไว้ดูแลแม่ทั้งสองดาบเล่มนี้ไม่ธรรมดานี่มันมีชื่อว่าดาบเหล็กน้ำพีอาจารย์บอกเอาไว้ถ้าไอ้ดาบเล่มนี้ปะทะดาบสามัญทั่วไปดาบเล่มนั้นต้องหักพังพินาศทันทีจริง
จริงเหรอเนี่ย ไม่มีใครได้เลยไม่ได้คนเดียวเลย
ฉันก็ไม่ได้
เฮ้ยแต่วันนี้เราจะกลับบ้านแล้วแล้วทำไมพ่อเองยังไม่มารับวะ
เข้ากะ
พ่อมันเข้ากะ
พ่อเข้ากะ
กะกลางคืนกะกลางวัน
กะเล
เฮ้ย
พ่อเข้ากะลี
ทำไมวันนี้พูดจ่อยๆเลยวะปกติไม่พูด
อะไร
ไม่พูดได้ไงได้ตั้ง100 พวง
วันนี้ต้องได้เดี๋ยวได้รางวัลมา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พ่อมันยังไม่มาพ่อมันเข้ากะหรี่อยู่
แล้วพ่อมันชื่ออะไรไม่ถามหน่อยเหรอ
พ่อชื่ออะไรวะ
บิ๊ก
พ่อมันชื่อไอ้ปิ๊ก
ชัดตรงมึงนั่นแหละชัดเลย
โอเค
แล้วบิ๊กมีเมียน้อยไหมถามดิ
บิ๊กมีเมียน้อยไหม
พี่จุ๋ม
เมียน้อยบิ๊กชื่อไอ้จุ๋ม
เล่นเมียน้อยเอสนะชื่ออะไร
เอ้ย
แม่
อ๋อเมียน้อยเอสชื่ออีแพร
มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
รู้ดีนะพอถามมันแค่นี้พอเดี๋ยวลามาบ้านกู เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวก่อนเราจะกลับบ้านแล้วเนี่ยเราจะไปกับเฉลิมรัตน์นะ
เอาละ เฮ้ยฉันไปกับฉันไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ฉันจนนะ
จนขนาดไหนวะ
ไหนฉันต้องไปดูแลไอ้แพ้ต่อ
แผลไม่มี
เอ้ย ไอเนี่ยพาเคิมไม่ใช่
เฮ้ยสรุปรวยหรือจนแน่เนี่ย
บ้านฉันรวยมาก
รวยขนาดไหน
พูดอย่าหาว่าคุยฉันขอคุยสักหน่อยนึง พ่อฉันโทรมาเมื่อเช้า บอกวีซ่าไม่ผ่าน
โอ้ยทิมนั่งร้องไห้อยู่หลังรถเลยนะ
ไม่ใช่พ่อโทรมาเมื่อเช้าบอกว่าไปซื้อควายมา
ซื้อควาย
ซื้อควายมาตัวหนึ่งแต่ควายบ้านฉันไม่เหมือนควายบ้านอื่น
มันพิเศษยังไง
ควายบ้านฉันตัวใหญ่เท่าภูเขาอะ
ไอ้บ้าพูดเป็นเล่นไป
จริงๆเวลาจะป้อนหญ้าพ่อก็ต้องขับรถขึ้นเขาแล้วก็เอาหญ้าไปให้โอ้โห
แล้วเวลาจะป้อนหญ้าทำไงอะ ขนาดนั้นเลย
มันตัวใหญ่อะ
บ้านฉันก็รวยเหมือนกัน
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
เมื่อเช้าพ่อฉันนี่เพิ่งซื้อกองเพลถวายวัดบ้านมะเกลือไป
กองเพลงมันก็ธรรมดา
โอ้ยแต่กองเพลพ่อฉันนี่ใหญ่เท่าภูเขานะ
ปกติ เฮ้ย
จริงๆเอาก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปตีไงเพื่อน
ไม่ได้จะตีมันจะตียังไงวะ โอ้โห ใหญ่ขนาดนั้นกองมันต้องใช้หนังทำแล้วมึงใช้หนังอะไรทำวะ
หนังควายพ่อมึงไง เฮ้ยเดี๋ยวถามไอ้นั่นก่อน
มึงอย่าไปถามบ้านกูนะ
บ้านมีแต่คน
บ้านมันมีตะโพน
เฮ้ย
ใหญ่ขนาดไหน
เข้าเขา
โอ้
ใหญ่เท่าภูเขาเลย
เท่าภูเขาเลย
เหรอวะ
แล้วมึงใช้หนังอะไรทำวะ
หนังหัวพ่อกู
ไม่ใช่หนังหัวพ่อ
ใช้หนังหัวพ่อด้วย โอ้พ่อหัวใหญ่มากเลยนะ
เออ มันใช้หนังหัวพ่อมันทำตะโพน
วันนี้ทำไมแล่นจังเลยคอมพิวเตอร์เนี่ยฮะเอางี้
เออ
สุดยอด
ถ้าฉะนั้นเราแยกทางกันหนังหัวพ่อตรงนี้
ไม่ใช่
เฮ้ย
เนี่ยเล่นยังไงยายนั่งยิ้มเลยตอนนี้
<laughs> แยกทางกันแล้วเจอกันใหม่ถ้าเกิดไปหาเพื่อนไปหาที่ไหนได้
บ้านฉันอยู่ไปดินโกสงไปหาได้เสมอ
สังเกตยังไง
ยอดแหลมแหลมสีทองทองนั่นแหละบ้านฉัน
ยอดแหลมแหลมสีทองทอง
ปองเมน
เฮ้ย ทรงสเปน
เออทองสเปน
ส่งสเปซอ่ะโชคดี
ไปเพื่อน
ฝากน้องไปด้วย
ไป
จะโทษเวรที่ทำหรือกรรมแน่
ฟังพี่
รับหน่อย
กรรมหรือแม่ก็ไม่รู้
รับ
ดูหน้าขัน
ขันจูดขันจูด
คนเคยรักกันมา ต้องมาจากกัน ก็จอมขวัญไม่ใยดี ตัวพี่ เลย
ลำไปลูก
ต้องเดินเลาะลัดตัดป่า ละทม ทัดทิวทม แถวริมทางจะเดินเลาะลัด ว่าตัดทางเลี้ยวทางจะคดจะเขียวแม้มันขัดมันขวางงกงกเงินเงินขอเดิน ตามทางสิ่งที่มุ่งหวัง คงมีสักวัน
ลำหน่อย
อยากเห็นตะโพนมึงว่ะ
แต่เกิดมาจนก็ต้องทนทุกข์ใจจะรักใครชอบใครกลัวเขาจะด่าว่าฉันจะจีบสาวครั้งใด กลัวเขาจะไม่สงสาร
จะไปจีบคนไหน
และแฟนผมนั้น ไปอยู่ที่ใด
มีไหมในงานเนี้ย
แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน มองไปทำไมถึงไม่เห็นหน้า
สุดยอด
หรือแฟนผมไม่มาเชียวนะน้องนะจึงมองหาไม่เห็น แฟนผมคนไหน
มีไหมเนี่ยงานเนี้ย
แฟนผมคนไหนชี้หมด
โหหมดเลย
มองครั้งใดหัวใจผมเต้น
หน้ามันสนุกมากเลย
หรือคนที่ใส่สีบ้านเย็นใช่ไหมใช่ไหมผมล้อเล่นหรอกคุณ
พี่จีบไม่เก่งเหมือนเพลงยอดรัก
ลำไป
น้อยใจนักผมจะทำชะไหนเอ๊ะหลงรักสาวก็บอกเขา ไม่ได้
จริงเหรอ
จะทำอย่างไงก็ผมจีบสาวไม่เป็น
โหจีบไม่เป็น
จริงเหรอเนี่ย
ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตัวเพลงเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาด
รอมาเต็มที่แล้ว
แลกเหรียญบาทตั้ง4-5 กำมือ
เต้นเหมือนแม่บังคับ
ยอดเพลงจากใจคนซื้อ เป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ
ยับยนจนแย่ขาดคนต่อแยกเยื่อใย สาวๆส่วนใหญ่ก็ตัดเยื่อใยยายี
เป็นยังไงอ่ะ
แม่กันระยาไม่หันมายั่วยี พูดคมคมคีบอกผมนี้รักแต่คุณ
สุดยอด ไอ้หนู
เอามาเต้นนี่มาเต้นนี่
โยกไว้ลูก
ไปเต้นคู่กับพี่ไป
ฮิ หลุดจูดกางเกงหลุดจูดนี่ สองคนนี้
ลิเกเดฟ
กางเกงหลุดจูด เฮ้ย
รักคนที่ยิ่งกว่าใครมอบกับดวงใจ
ไอ้หนูโยก
เอาไว้ดี
เออฮิ
ห่วงคนก็มียกใหญ่เหมือนคนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้
เออขามันยาวไปว่ะ
อยากให้คุณ
เออ
ใกล้ใคร
มันไม่ได้อะน้องเบล
ใจจะมีประสงค์ขอเข้าไปอยู่เฝ้าดวงใจ ใครเอาบิดแล้วรีบปิดก่อนแล้วไม่เปิดซ่อนรักใคร
เต้นไป
อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน
อ่ะโยกไป
ห้องดวงใจ ของคุณ
เออ ฮิเชื่อ
เฮ้ยเอาโยกเข้าไปหนูแล้ว
รักคุณจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณนายก็ปิดตา
มันเครียดอีกแล้วนะ
คน ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบุญบานบนเพราะตัวว่าคน จะเปลี่ยนใจ คุณนายก็จะปิดไฟ
จบเพลงมึงแต่งตัวไม่เสร็จกันเลยเนี่ย
จาก
เออ
ปิดจมูก
เฮ้ยโอ้โห
เออ
ไม่ได้กินปิดหูไม่ได้ยินเสียงใคร
เออ
ก็ปิดประตูห้องในเอาใจจะอยู่ข้างในของคน
โอ้ย
เสียงปรบมือหน่อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไปไป
ไปเดินได้ไหมเนี่ยเดินได้ไหม
เออเฮ้ยมัน
เดินไหวปะมาโชคดีโชคดี
เฮ้ย
เอ้ยอย่าเก่งหนักเลย
มาตาม
มาลูก
ไป โอ้โหเก่งอะไรวะ
โอ้ โชคดีนะเพื่อนนะ
โชคดีเพื่อน
เอาเฮ้ย
ไปพี่
ไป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 
ไม่ต้องเล่นลิเกแล้วมึงจะดึงกางเกงให้มันเนี่ย